ครับวันนี้พามาดู เอเลี่ยนเราฮะ ตัวนี้เขายัง ไม่ลอกคราบครับยังไม่เป็น ตัวเต็มวัย ส่วนอีกแก้วหนึ่งที่เราวันนั้นได้สองตัว เขาออกลอกคราบแล้วครับเป็นตัวเต็มวัย แต่ดูแล้วไม่เจอหาไม่เจอ นะครับเขาอยู่ตรงนี้ที่เขาอยู่ ไม่รู้เขามุดไปไหนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน เปิดดูอีกแก้วหนึ่งว่าเขาจะเป็นตัวอะไร อ๋อเจอแล้วครับเจอตัวเขาแล้ว น่าจะเป็น ตัว แมงกินนูนนะครับเนี่ย ตัวนี้ เจ้าตัวเล็กครับตัวเล็ก ดูแล้วเขาเป็นด้วงอะไร ด้วงแมงกินูน แต่เราจะไม่เลี้ยงเขาแล้วเราจะปล่อยให้เขาไป ให้เขาบินไป ตามทางเขา มีตัวเดียว หมดแล้วครับไม่มีแล้ว ครับ ตัวนี้เป็น ตัวเล็กแมงกินูน เราได้ด้วงเขามา เลี้ยง จนเปลี่ยนตัวนางฮะ นะครับ ตัวนางแบบนี้ ตอนนี้ก็ได้เป็นด้วงมา เราต้องรอดูกันต่อไป น่าจะไม่นานฮะเขาคงลอกคราบอีกครั้งหนึ่งคงเป็นตัวเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวต้องคอยดูกันต่อไป ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ปล่อยเขาไว้นะ ทิ้งไว้ในกระบะเนี่ย เดี๋ยวพอกลางคืนเขาคงจะ บินออกไปอะ เพราะเราเลี้ยง เพื่อดูว่าเขาเป็นตัวอะไร ตัวนี้เรามีเยอะ เราก็ปล่อยเขาไปอยู่ตามธรรมชาติของเขา ครับยังไงก็เอามาคอย ติดตามดูเจ้าตัวใหญ่นะฮะ เขาจะเป็นตัวอะไร ตัวแก่เต็มวัยเขา คงไม่นานนะ เต็มที่ก็อีกอาทิตย์นึง เดี๋ยวได้รู้กัน